ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มาหาปลวกนะครับ มาหาฟันปลวกครับ มื้อนี้ก็มาหาอยู่ป่านี่ครับ มีแต่สูงๆ ครับพี่น้อง ตัวต่ำๆ ก็เอาหมดแล้วครับ ยังแต่สูง เฮ็ดไหนกว่านี้ก็เลยคิดเอาเฮ็ดเสียมครับ เฮ็ดเสียมด้ามยาวครับ มาสับเอาครับ นี่ครับ ไม้กะตี้ นี่เอาผ่านรถใหญ่ครับ เลยเอาแป๊บนะครับ ท่อน้ำครับ แป๊บน้ำ ให้กับเฮ็ดดัดแปลงเอาเป็นเขาเชื่อม เป็นเป้ๆ ที่แหละครับนี่ เชื่อมต่อใส่ด้าม นี่คือด้ามไม้ไผ่ครับ มีแต่สูงพุ้นครับพี่น้อง สูงๆ เลยเอาไม้ไผ่ครับ เอาเสียมเนี่ยไปแซะเอาครับ ไปแซะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ พุ้นเลยครับนี่ ที่เห็นบ่อยู่เทิงต้นไม้สูงๆ ตุ่มๆ เนี่ยครับ นี่สิเอาเสียมมาสับเอาเลยครับ นั่น สูงมันฟันบ่ฮอดครับ คันบ่เอาเสียมใส่ด้ามมาแซะเอาก็บ่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เตรียมเอาผ้าเต็นท์ครับ ถุงปุ๋ยครับ มาปูครับ มันแตกครับ แซะเอามันก็แตกครับ ที่นี่เอาผ้าเต็นท์ใหญ่ๆ พี่น้อง มาปูสิ เวลาแตกมันหล่นมาก มันก็สิอยู่ในผ้าเต็นท์ โอ้ ตัวนี้วิด โอ้ วิดเต้น วิดเต้น ครับนี่ก็ลงมาแล้วครับ เป็นก้อนครับ นี่แหละแม่ปวก ที่เอาเสียมสับลงมาครับ
ไปถ่ายคลิประหว่าง
มันแตก ครับมันแตก
อีสานบ้านโนน
ครับ
เขากำลังเว้า
มาใส่หาเฮ็ดบ่ ครับท่าน
กำลังถ่ายปวกนำอยู่
ไปบ่
ได้อยู่ไง
เออครับ เพื่อหาเก็บเห็ดเห็ดหยังล่ะ
เห็ดรวมค่ะ
เห็ดรวม
ยายเก๋กับพ่อเห็ดหายเนาะ
เออ
ดอกสวยด้วย
เห็นแล้วบ่เก็บไว้ทาไว้ให้
นะ
เออ
ปฏิถ่ายคลิปนะ
<laughs> ครับ
แล้ว
เก็บแล้ว
ก็บ่บอกว่าเล็กมันยังมา
ครับตอนนี้ก็ ฟันที่ฮอนก่อนครับนี่ตะกร้าหู้ครับ เอามาล่อนครับ ใส่คู่นี่ก็พอดีพอดีเลย โอ้ แม่หลายอยู่ครับมันไข่ครับ พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ มันมีแม่มีไข่อันนี้ครับ นี่ที่เคาะ ใส่จุดๆเลยครับ คันมันเคาะมันซ่าก็ฟันครับ ให้มันละเอียดครับ ให้มันแตกก็มาล่นเอาเลยก็ได้ แต่ว่ามันสิมีดินหลายเท่านั้นนะครับ ครับ มันจะซี่แหละ แม่มันหลายหลายพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ที่แหละครับมาขอเอาอยู่ต้นไม้เลยครับหาปลูกต้นไม้ครับ มันไหลโจดโจดโจดอยู่ครับ มันก็แตกครับ แข็งเนื้อปวกครับ ห่างปวก นี่นะครับ ครับแม่ปวก สิครับ หั่งหนึ่งนี่ก็พอเลยแหละครับ ตุ้มลังหนึ่งครับ นี่ ที่มันแตกจากต้นไม้อยู่ในนี่หลายอยู่ครับ นี่ อย่างในก้อนนี่มีแต่ปลวกเลยครับนี่ จังซี่ ตอนนี้ผมก็สิฟันสิสับให้มันแตกอยู่นี่แหละครับนี่ แล้วก็เฮาก็อ่อนเอาครับ ก็ได้ฮังใหญ่ๆ จากฮังหนึ่งก็พอพี่น้อง ใส่ตุ้มหนึ่งครับ นี่ คือเฮามาสับเอาจังซี่ มันก็สิกระจายครับ มันบ่ได้ทั้งหมดปานใดดอกครับ เพราะว่ามันอยู่สูง เฮาฟันเอาบ่ได้ครับ นี่ก็ผมมาบอกวิธีเอาปลวกเด้อ ปลวกต้นไม้ครับพี่น้อง บางบ้านครับเพิ่นว่าบ้านเพิ่นบ่ทันมี บ่เคยมีไผใส่ตุ้มดอกครับ บ่เคยมีตุ้มใส่ดอกครับนะ มันก็มาซื้อตุ้มครับ เพิ่นซื้อมาซื้อมาสั่งให้เฮ็ดตุ้มให้ครับพี่น้อง หลายคนอยู่ ปีนี้ก็ส่งเฮ็ดให้หลายคนแหละครับ เพิ่นอยู่ทางร้อยเอ็ด ทางอุบลเพิ่นก็ละ เพิ่นว่าบ้านเพิ่นบ่เคยมีตุ้มใส่จั่งซี้ดอก ตุ้มปลากดครับ เมื่อเพิ่นเห็นผมใส่ก็เพิ่นอยากได้ครับ เพิ่นก็สั่งครับ สั่งให้เฮ็ดให้ ผมก็สั่งเฮ็ดแล้วครับ ส่งไปแล้วครับ ว่าบ้านเพิ่นบ่เคยมีครับ บ่มีตุ้ม แต่ปลากดหลายหลาย เพิ่นว่าอยู่ในเขื่อนครับ อยู่ตามมูลตามโขงเพิ่นล่ะครับ หมู่บ้านเพิ่นมันเป็น มีเขื่อนใหญ่ครับ แม่น้ำชีใหญ่สิ แม่น้ำชีก็ใหญ่ แม่น้ำมูลครับ ปลาหลายครับ คือบ้านผมก็เป็นซีน้อยๆดอกครับพี่น้อง เป็นซีน้อยๆ ปลาบ่ค่อยหลายครับ ก็พอหาได้กินอยู่ครับ ใส่เทื่อละนิดละหน่อยไปครับ เทื่อละ 2 โล 3 โล แต่เป็นช่วงน้ำใหม่ๆ ปลาน้ำขึ้นหลายๆ ก็น้ำซีขึ้นแฮงๆ ครับ ช่วงนั้นสิได้หลายอยู่พี่น้อง ปลามันฮาวครับ อันนี้ สับแล้วก็มาหอนเอาจั่งซี้ครับนะ หอนเอาแต่แม่มันครับ ได้ฮังเดียวพอเลยพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ถืกบ่ค่อยหลายปานใดก็บ่ต้องเอาหลายปานใดนะครับ คันคือปีกายก็ของครับ ปีกายนี่คึกคัก ปีนี้คือว่ามันหล้าแล้วครับ มันเข้าเดือน 10 ครึ่งเดือน 10 แล้วครับ คันเป็นเดือน 8 เดือน 9 เอ้ย คักนั่นแล้วครับ คันน้ำซีขึ้นนะ ปีนี้น้ำบ่มีครับ น้ำซีบ่มีเลย กำลังจะมาขึ้นน้อยๆ นี่แหละครับ เริ่มมาใส่ ก็อยากไปใส่อยู่ พี่น้องอยู่ทางเขื่อนทางอุบลทางร้อยเอ็ด ที่มีแม่น้ำชีใหญ่ๆ ครับ ก็ว่าปลาหลาย จะสั่นของพี่น้องเอ้ย อันที่ดีก็มดแดงพี่น้อง มดแดงแฮงดีคัก ปลากดเด้อมดแดงครับ ปลาขะแยงก็สิกินปวกนี่ครับ เดือน 10 กว่าแล้วครับ ปลามันบ่ห้าวแล้วครับ แต่มันก็ เขาพอได้กินอยู่ที่มันก็ไคแน่อยู่ครับ พอได้ใส่ มื้อนี้ก็มาบอกวิธีพี่น้อง บอกวิธีหาปวกครับ สิเฮ็ดเอาจั่งใดครับ มื้อนี้ละ มื้อนี้เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ ที่บ้านพ่อแม่พี่น้องที่ท่านบ่ทันเคยเฮ็ดเคยหาครับ ครับ พี่น้องมีมูลมีซีใหญ่ๆ ที่เขื่อนสิ หาตุ้มไปใส่เลยพี่น้อง บ่ผิดหรอกครับ ตุ้มปลากด บางคนก็ถือว่าก็ซื้อหยังก็เหยื่อสำเร็จครับ พวกโครงไก่โครงยักษ์มานะครับ อันนี้ผมก็บ่เคยเฮ็ดดอกครับ มีแต่ใส่ปวกกับมดแดงเท่านั้นแหละ คันมันฟันน่ะ เคาะเอามันจะได้แต่แม่มันครับ คันฟันจั่งซี้มันมุ่นครับ มันสิได้ทั้งดินทั้งปวกนี่นะครับ ทั้งฮังปวกครับ ครับ โอ้ ได้หลายครับ พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว มื้อนี้พอแล้วเด้พี่น้อง ก็มาบอกมาเฮ็ดมาเอาปวกให้พี่น้องเบิ่งก็ขอเซาเพียงเท่านี้เด้อ ขออำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ละก่อนครับ รอลุ้นเด้อครับพี่น้อง รอลุ้น ตอนไปใส่ไปยามครับพี่น้อง ก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ว่าสิหมานบ่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแน่นะครับพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขหลายๆ เด้อครับ พ้อกันใหม่ครับ มื้ออื่นเช้าพุ้นน่ะ ตอนยามพุ้นน่ะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ